บีมศรัณยู ใจเต้นลูบท้องพี่นวลล้วงไขขอเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน หกเจ็ด ดาราหนุ่มมากความสามารถอย่าง บีมศรัณยูประชากฤษได้เดินทางไปเยือนเรือนหนังหน้าครูซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังในเรื่องของการขอพรและขอโชคลาภโดยมีจิวจักรพงศ์การสมพรสอดีตนักร้องดูโอแจ็คจินกูรูกุมารทองเครื่องรางของขลังเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้บีมศรัณยูได้ถวายหมากพูลหนึ่งร้อยแปดคำสำหรับครูทั้งหนึ่งร้อยแปดหน้าพร้อมกระซิบหูครูอธิษฐานขอพรหน้าที่การงาน บีมศรัณยูลูบท้องพี่นวลหุ่นสาวท้องขอพร หลังจากนั้นบีมศรัณยูได้เดินไปหาพี่นวลหุ่นสาวท้องที่โด่งดังเป็นที่รู้จักทั้งคนไทยและต่างประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรือนหนังหน้าครูบีมศรัณยูได้ลูบท้องพี่นวลขอพรพร้อมบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับหุ่นพี่นวลที่ดูเหมือนมีชีวิต ล้วงไหขอเลขเด็ด ตามธรรมเนียมของเรือนหนังหน้าครูบีมศรัณยูได้ล้วงไหตำนานของพี่นวลซึ่งเป็นไถล้วงกันมาแล้วนับแสนคนและมอบโชคให้กับทุกคนคอหวยต่างลุ้นกันว่าเลขที่บีมศรัณยูจับได้คือเลขอะไรโดยเจ้าตัวก็ไม่ได้ปล่อยให้คาใจนานเปิดเผยเลขสามตัวชัดๆ เก้าถึงเจ็ดถึงสอง มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่บีมศรัณยูเปิดเผยเลขเด็ด เก้าถึงเจ็ดถึงสอง ทางโซเชียลมีเดียต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางหลายคนเชื่อว่าเลขนี้จะเป็นเลขที่ออกในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน หกเจ็ด แต่บางคนก็มองว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญและไม่มีหลักฐานยืนยัน สรุป การไปเยือนเรือนหนังหน้าครูของบีมศรัณยูได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับและคอหวยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเลขเด็ด เก้าถึงเจ็ดถึงสอง ที่บีมศรัณยูล้วงได้จากไหพี่นวลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน หกเจ็ด หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามกันต่อไป